สวัสดีค่ะ ไร่มาดามดาวเรืองนะคะ วันนี้อ้อก็จะพามาดู ยกล่องนะคะ กบโคนเนาะ อันนี้ก็ตรงนี้คือยังไม่ได้กบนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้กบโคนนะคะ แม่หญ้าหญ้าเยอะมากนะคะ อ้อไม่มีเวลามาดูนะ นี่คือฟีนิกซ์ห้าแม็กนะคะ ฟีนิกซ์ห้าแม็ก ต้นสวยดีนะคะ แต่ว่าหญ้าเยอะนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูตรงนั้นคือรถกบโคนนะคะ อ้อจะพามาดูตรงที่กบโคนแล้วนะ เอาเดินไปทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่เยอะนะคะ สี่ถึงห้าพันต้นนี่แหละ ต้นสูงต้นใหญ่มากนะคะ พนักงานกบโคน ยกยกล่องนะคะ ยกเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หญ้าบริเวณร่องนะคะ ที่เราเห็นอยู่เราก็ต้อง เราต้องถอนออกนะคะ ถ้ามันมีหญ้าอยู่ตรงร่องเนี้ย เราต้องเอาออกให้หมดเลย ถอนง่ายนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า ฝนตก หญ้าเยอะมากนะคะ ฝนตกทุก แบบตกเกือบทุกวันนะคะ ก็เลยแบบ หญ้าก็เลยเยอะเลย ระหว่างร่องนะคะ เก็บหญ้าออก รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ที่ยกร่องนะคะ รอบแรก รอบแรกนี้จะเป็นตอนก่อนเด็ดยอดนะคะ จะยกร่องรอบแรกเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ากบโคน กบโคนนะคะ ถ้ากบ ถ้า ถ้าเราเอ่อไม่มีรถนะคะ ไม่มีรถไถ เล็กกบโคนนะคะ เราก็ ใช้เอ่อจอบนะคะ ใช้จอบใช้เสียมนี่แหละ ทำได้นะคะ แต่มันจะเหนื่อยนะคะ เสียเวลาถ้าเราเราทำเยอะๆเนี่ย เราทำไม่ไหวเนาะ ก็อ้อก็เลยซื้อรถ รถคันนี้ รถยกล่องยกรถเอ่อ กบโคนมานะคะ ซื้อมาสองหมื่นกว่านะคะ ราคาเจ็ดแรง เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ของไทยมันจะไม่ค่อยทนนะคะ ของญี่ปุ่นน่าจะทนกว่านะคะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นร่องไปเลยนะคะ ก็จะเป็นการกำจัดวัชพืชด้วยนะคะ ร่องก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เสียงดังนิดนึงนะคะ น้องเอฟ น้องเอฟยกร่อง ด้วยความที่ว่าต้นมันใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยแบบว่ารถ รถก็เลยเข้าลำบากนิดนึงนะคะ อันนี้อ้อจะกบ กบรอบนี้แล้วก็ จะรอให้ดอกดอกออกเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจไม่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ ยกร่องกบโคนนะคะ รุ่นนี้สวยนะคะ รุ่นนี้ ไปกลับ เอฟยกสองรอบเลยนะคะ พนักงานดีเด่น วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็วันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ วันนี้ที่เราใส่ สิบห้า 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 นะคะ หรือว่า สิบหก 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 ก็ได้นะคะ อันที่ยังไม่ยกมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ยกแล้วก็จะดูดีสวยงามนะคะ ไม่ยกได้ไหม ไม่ยกไม่ได้นะคะ เราควรที่จะแบบกบโคนให้มันนะคะสำหรับต้นดาวเรือง เพราะว่าเราจะสังเกตว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ น้องจะมีรากตรงนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเรากบโคนปุ๊บ ดินจะไปถมรากตรงนี้ แล้วต้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะสวยยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะดูดปุ๋ยดูดอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ สังเกตเห็นไหม เนี่ยจะมีรากนะคะ ตรงโคนต้น รากตรงโคนต้นนะคะ เรา ถ้าเรากบโคนเข้าไปปุ๊บ ดินก็จะไปถมตรงรากตรงนี้ ก็จะทำให้ต้นดาวเรืองของเราเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะสวยขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะกบโคนนะคะ ก่อนที่จะเก็บดอกเราจะกบโคนประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาเนาะ แต่ส่วนมาก อ้อก็จะสามรอบนะคะ แต่ว่ารอบนี้อ้อไม่มีเวลานะคะ เนื่องจาก เอ่อ ที่บ้านมีงาน งานศพคุณยายนะคะ ก็เลยเสียเวลาไปเป็นอาทิตย์เลย ก็เลยไม่มีเวลามา มายกร่องนะคะ เนี่ย ดึงออกให้หมดเลยนะคะ หญ้าที่อยู่ในระหว่างร่อง เราต้องเก็บให้หมดนะคะ พอเราเก็บหญ้าออกเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ยนะ อืม อันนี้อ้อต้องเอา เอาหลักมาฝังแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าต้นสูงต้นใหญ่มาก อ้อต้องปักหลักแล้วนะคะ ปักหลักแล้วก็ เอ่อ เขาเอิ้นนี่ยังวะ ขึงเชือกนะคะ ตอนนี้เราก็จะพามาดูแม่ใส่ปุ๋ยนะคะ นี่เลย
หลายว่ะ
ฮะ ฮักหลาย ต้องฟังรักเลยได้เนาะ
ต้องไปไว้เสียเอา ฟังอยู่เรื่องแต่ว่าฟังอย่างเงี้ย
งามหลายมันเลยหัก ปุ๋ยนี้ก็ใส่ระหว่างต้นนะคะ อย่าให้โดนเอ่อยอดมันนะ
วางเลย
กองกองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็ดูดกินของมันเองนะคะ ตรงนี้ยังไม่ยกนะคะ เพราะว่ารถน่าจะเข้าไม่ได้เนาะ โอ้ยนอนมีความสุข ค่ะสำหรับวันนี้อ้อก็ขออนุญาตไปถอนหญ้าต่อก่อนนะคะ อ้อก็มาทำคลิปให้ดูนั่นนิดหน่อยเท่านี้นะคะ เดี๋ยวฝากเอ่อ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากให้ กด กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้อ้อด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อไปของอ้อนะคะ เดี๋ยวอ้อจะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ก็จะมี พวกนี้สวยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูต้นที่มันไม่สวยด้วยนะคะ ต้นที่ประสบความสำเร็จก็มีนะคะ ส่วนที่ ส่วนเอ่อต้นที่ส่วนแปลงที่ไม่ประสบความสำเร็จก็มีนะคะ ที่เป็นโรคเป็นอะไร เดี๋ยวอ้อจะพามาดูอีกทีนึงเนาะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ